นาฬิกาเรือน200,000ของฉันหายไป ถ้านายไม่ได้เอาไปแล้วใครมันจะเอาไป
ใช่ เลิกเล่นตลกได้แล้วออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ได้เอานาฬิกาไปจริงๆครับ
แล้วถ้าไม่ใช่แกเนี่ยจะเป็นใคร
เดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็นาฬิกาของพี่สาวฉันหายนะสิ ราคาตั้ง200,000อ่ะ แล้วก่อนหน้านี้นะบ้านหลังเนี้ยของไม่เคยหายเลย จนพวกฉันปล่อยเช่าให้พวกแกสองคนมาเช่าเนี่ยแล้วของก็หายเลยอ่ะ แล้วถ้าไม่ใช่แกจะเป็นใคร นี่ก็เพิ่งมาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะ200,000เลยเหรอ
อือ
จะมากล่าวหาลอยๆแบบไม่มีหลักฐานไม่ได้หรอกนะครับเพื่อนคนนี้ผมรู้จักดีเป็นเพื่อนสมัยมัธยมผมรู้มันเป็นนิสัยยังไงมันไม่ทำแบบนี้แน่นอนน่ะ
นี่นายหาว่าพวกเราใส่ร้ายงั้นเหรอ แน่จริงก็ให้ค้นห้องนี้
แล้วถ้าค้นแล้วไม่เจอ จะรับผิดชอบไง
ก็ถือว่าพวกเราแค่เข้าใจผิดไปเอง
เข้าใจผิดอย่างเดียวมันไม่ได้ ต้องขอโทษเพื่อนผมด้วย
ได้ แต่ว่าคุณต้องให้พวกเราขึ้นไปค้นก่อน ถ้าพวกฉันค้นไม่เจอเนี่ย เดี๋ยวพวกฉันจะขอโทษ แล้วก็ยกค่าเช่าให้ด้วย1 เดือน
อย่างนั้นก็ได้ครับ เชิญค้นตามสบายเลยครับ เตรียมเอากระเช้ามาขอโทษเพื่อนฉันได้เลย ใช่ไหมโอส
หรือว่ามันจะอยู่ในตัว เข้าไปค้นเลย ทำไมมันไม่มีอ่ะ
หรือว่าฉันจะจำผิดวะ
ฮะ จำผิดงั้นเหรอ
ขอโทษนะคะ
ขอโทษนะคะ ขอตัวนะคะ
มึงลักนาฬิกาเขาไหมอย่างโอโซน
โอ้ยห้ามมาได้ขโมยห้ามไปปาร์ตี้ห้องน้ำมาเนี่ยกำแรกฮะก็ว่าจะออกมานะแต่พออีน้องสองคนมันเข้ามาก็ถามว่านาฬิกาฉันอยู่ไหนนาฬิกาฉันอยู่ไหนโอ้ยถึงยากจะได้ฮะก็บอกก้าวเฮ้อนะกะคือสภาพแล้วทางเฮ้อตะกี้นะมันก็บอกว่าห้ามเป็นหัวขโมยอ่ะ
เรามึงสิเอาจังใดกันนาฬิกาเลื่อนนี่เนี่ย
ก็เดี๋ยวเอาไปไว้ในห้องน้ำที่เดิมนะ
ตอนแรกกูคิดว่ามึงเป็นขี้ขโมยอีหลีเด้อนี่
บ่แม่นขโมย
ฝ่าไปขึ้นเขา
เป็นแค่คนธรรมดา
อยู่ใส่อยู่วะกูก็หาไม่เห็นเนี่ย
โอ้ซ้ออย่าง
สอยท่องกูเสียเนี่ยกูหาเบิดห้องเลยมาพ่ออยู่
โอ้ยซ้อพอดีๆเดี๋ยวก็ปะเพื่อนต้อง
โอ้ย มึงเก็บเสื้อผ้าไปใส่
อ๋อ หาว่าจะไปแอลกระบีสักกึ่งเดือนน่ะ พลังงานเรียบร้อยแล้วนะป่ะ เที่ยวสนุกสนานสบายใจเฉิบ
มึงสิไปเที่ยวกับบี มันใส่เงินหลายหมื่นแม่นบ่
แม่น
เดี๋ยวนะ แต่เดือนที่แล้วมึงนับเงินเหรียญไปจ่ายค่าเช่าห้อง แล้วมึงเอาเงินใส่ไปเที่ยว
อ๋อ ก็หาไปฮับงานนอกมาฮะก็มีสตางค์พ่องกันหาไปแอลน้อยแกเป็นอย่างไป
มึงบอกความจริงมา มึงเอาสร้อยทองกูไปขายมา
โอ้บักห่านี่อู้อย่างเนี่ยห้ามไปได้ลักสร้อยทองคิงไป
ถ้ามึงไม่ได้ลักจะเอาเงินใส่ไปเที่ยว
เอาก็หาไปย่างการนอกมา
หุบปาก ห้องมันก็มีซ้ำนี่กูค้นเบิดแล้วมันบ่มี ถ้ามึงไม่ได้เอาอะ หมาตัวใดเอา
ไอ้บอสหาสาบานเลย
บ่ต้องสาบาน สาบานไปก็บ่มีประโยชน์ดอก มึงกับกูเป็นหมู่กันมาตั้งหลายปี ถ้ามึงเอามาคืนกู กูสิคิดว่าเรื่องนี้บ่เคยเกิดขึ้น
คิงเจี้ยวว่าฮาไปหัวขโมยแล้วมันก็ฮะ
แม่งขนาดนาฬิกามึงยังลักเลย
เอ้าแสดงว่าสายตาของคิงเนี่ยมองว่าฮาเป็นหัวขโมยแท้ๆนะกันเนี่ย
มึงมันแบบขี่ลักไง
เชื่อแต่คิงมาทำตัวเลยเอา
สั่งมันเถอะ กูถือว่าเฮ็ดบุญแล้วกัน
เฮ้ย
เก็บข้าวของแล้วเอาสร้อยทองกูไปขายดูไซมึงก็ไปเลยไม่ต้องไม่ให้กูเห็นนาย ไปแม่
บักห่านี่ ปากมาห้าก็บอกนะไม่ได้ลักไม่ได้ลัก ขอบใจนะ
โอ้ยทันไหมวะ โอโซน
ไอ้บอส หาสาบานเลย
ขออภัยค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะ
เฮ้ยเป็นเปื้อนกันแต่มาใส่ร้ายกันถ้าโคตรผิดหวังเลยว่ะแล้วมาหาว่าขโมยสร้อยทองถ้าจะขโมยสร้อยทองเงี้ยวันนี้เมื่อขโมยเงินมา100,000เนี่ย โอ้งามบ่เฮ้ย โห ขวาแล้วนี่บ่าโอ้เดี๋ยวขึ้นเครื่องมาตัน
เฮ้ย เงิน100,000หายไปไหนวะจะบอกนะโอโซนขโมยไปอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ จะใส่ร้ายมันรอบสองไม่ได้มันคือเพื่อนกูด้วยถ้ากูคิดแบบนั้นกูชั่วเกินไปบอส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  จำได้ เก็บไว้ในกระเป๋าตังค์นี่วะ กลัวเป็นหลีวะเชือกก็ไม่แพงขนาดนั้น โอ้ย